สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน เราก็เชียร์มันสะใจนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะครับ สำหรับคลิปนี้เปิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็ขอเชื่อมโยงไปในเรื่องของบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของตำนานแนวรับของแมนยูนะครับอย่าง ริโอ เฟอร์นันด์นะครับ ที่ได้ออกมาพูดถึง2เรื่องเนี่ยผมคัดมานะก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับ ในเรื่องของอนาคตนะครับไม่ใช่เดี๋ยวนี้หรอกนะครับ2ก็คือเรื่องของปัญหาเกมรับนะครับหรือว่าที่ไปที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยทำไมถึงไม่ดีนะครับ มากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ ริโอเนี่ยบอกว่าเรื่องของการมองถึงการกลับมาลุ้นแชมป์การคว้าแชมป์ของแมนยูเนี่ย อาจจะต้องมองยาวในช่วงหลังจากนี้ปี2ปีเป็นอย่างน้อยนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ปัญหาใหญ่คืออะไรครับปัญหาก็คือตอนนี้แมนยูมีการเอาราล์ฟ รังนิกเข้ามา พอราล์ฟ รังนิกเข้ามาปุ๊บมันเป็นสัญญาแบบระยะสั้นครับ พอในช่วงซีซั่นหน้าแมนยูก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายอีก นี่คือจุดสำคัญก็คือเราจะมีการเปลี่ยนถ่าย เยอะจนเกินไป ราล์ฟ รังนิกไม่ได้มาตั้งแต่แรกครับมาช่วงกลางซีซั่น มาแทนโอเล่นะครับมันก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนละ พอราล์ฟ รังนิกเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนระบบการเล่นเปลี่ยนวิธีการเล่นอย่างชัดเจน พอนักเตะเริ่มที่จะปรับตัวได้ ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาก็เปลี่ยนอีกนะครับ ผู้จัดการทีมแต่ละคนเนี่ยจะมีการทำทีมไม่เหมือนกันนะครับนั่นแหละคือปัญหาเรื่องแรกนะครับ แล้วก็ถือว่าตอนเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ของนักเตะแมนยูแล้วก็ ภาพรวมของแมนยูแล้วกันที่จะต้องเรียนรู้มันนะครับต้องมีการปรับตัวมันนะ ส่วนตัวเนี่ยริโอมองว่าแมนยูอาจจะต้องตัด ในช่วงซีซั่นหน้าแล้วก็ซีซั่นถัดไปรวมกันแล้วเนี่ย2ปีเรื่องของความหวัง ในการกลับมาคว้าแชมป์นะครับ ในระหว่างทางถ้าเกิดไม่ได้แบบว่าโฟกัสเรื่องของการคว้าแชมป์จะทำอะไร เราก็แค่โฟกัสเรื่องของการสร้างทีมใหม่นะฮะ หานักเตะที่ถูกต้องถูกสเปคของแมนยูที่สุดเข้ามา แล้วก็วางสไตล์การเล่น กับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มันชัดเจนนะครับวางระบบโครงสร้างใหม่หมดนะแล้วก็ให้เวลาการนำทีมผู้จัดการทีมรายใหม่เข้ามาเนี่ยให้เวลาเขาให้มากหน่อยนะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอย่างแน่นอนนะครับ มันมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องใจเย็นแล้วก็ให้เวลากับผู้จัดการทีมคนต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแล้วก็ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนั้นเนี่ย มันมีอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็น้อยคนครับที่จะเป็นแบบนั้นแล้วก็น้อยสโมสรมากนะครับ ให้เราดูตัวอย่างนะครับริโอบอกเลยนะว่าให้เราดูตัวอย่างอย่างเช่นเจอร์เกนคล็อปที่ทำ Liverpool จนกว่าที่จะคว้าแชมป์ได้นะครับ มันใช้เวลาหลายปีเหมือนกันจนกว่าทีมมันจะลงตัวระบบเป็นอย่างนี้นะครับโครงสร้างทีมเป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่เราได้เห็นกันแล้วก็มีการคว้าแชมป์มากมายในยุคของเจอร์เกนคล็อปนะครับมันต้องใช้เวลาแล้วก็ให้เวลาผู้จัดการทีมรายใหม่ในการทำงาน ในช่วงซีซั่นหน้าแล้วก็ซีซั่นถัดไปอย่าเพิ่งโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการคว้าแชมป์นะครับวางรากฐานใหม่หมดสร้างทีมใหม่หมดจะดีกว่านะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำหรือว่าควรที่จะต้องทำนะ ในมุมมองของริโอเฟร์นันด์เท่านั้นครับ ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับคิดเห็นแบบเดียวกันไหมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ส่วนเรื่องที่2ครับที่มีการโยงกันออกมานะฮะก็คือเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับหรือว่าแนวรับ แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยในช่วงซีซั่นนี้โดยเฉพาะในช่วงฟอร์มหลังๆมาเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่น ผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับโดนลานบ่อยครั้งนะครับ สรุปกันง่ายๆครับริโอบอกว่าในมุมมองเขาเนี่ยที่เขาเนี่ยเป็นแนวรับเหมือนกันก็มองแนวรับรุ่นน้องอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็คือขาดความเร็วในการเล่น มันก็เลยไม่เหมาะกับระบบการเล่นของราล์ฟ รังนิกในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง เวลาแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเอาเรื่องของเกมรับก่อน ถ้าเกิดเกมรับเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ จะโดน press นะครับอย่างเช่นเราเจอแนวรุกที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยในแต่ละทีมเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยระบบการเล่นของแต่ละทีมเกมรุกเนี่ยหรือว่าผู้เล่นแดนหน้าเนี่ยจะต้องช่วยวิ่ง press ด้วยนะครับ สมมติว่าถ้าเป็นแมนยูโรนัลโดเราก็ต้องช่วยวิ่ง press แรดฟอร์ดเจดอนซานโชอิลองกาก็ต้องช่วยวิ่งบีบแดนหน้าด้วยนะครับพอแฮร์รี่แม็กไกวร์เจอรูปแบบการเล่นแบบเนี้ยแฮร์รี่แม็กไกวร์จะเอาตัวรอดไม่เก่ง แล้วก็รนรานนะครับเตะบอลสเปซสปะนะครับโดนฉกบอล โดนบีบริโอก็บอกว่านี่คือปัญหาสำคัญก็คือความรวดเร็ว การไปกับบอลหรือว่าการเล่นกับบอลเนี่ยทำได้ไม่ดีนะฮะ นี่คือเรื่องแรก ส่วน เรื่องของการแย่งบอลแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ การที่ เราเนี่ยจะไปบีบคู่แข่งเพื่อรีบจะเอาบอลกลับมาครอบครอง ให้กับทีมโดยเร็วที่สุดเนี่ยในจุดนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ทำได้ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามีความเชื่องช้านะฮะเวลาจะไปบีบคู่แข่งคู่แข่งก็ใช้ skill หลอกไปแล้วใช้ความเร็วหลอกไปแล้ว อย่างเช่น เวลา แนวรุกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับเวลาขึ้นเกมรุกมา แล้วก็เห็นแนวรับ4คนเนี่ย สมมติว่ามีลุคชอ มีวันบิซาก้ามีวารานมีแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเชื่อได้ว่า แนวรุกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเล็งมาที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนเลยนะครับแล้วก็พยายามใช้ความเร็ว วิ่งจี้ใส่แฮร์รี่แม็กไกวร์เพราะว่าดูแล้วเนี่ยยังไงก็หลุดแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยไม่มี speed ที่จะตามหรอกครับ มีความเชื่องช้าอยู่นะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาในช่วงซีซั่นนี้ของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็จริงๆแล้วผมมองว่าเป็นปัญหามาโดยตลอดนะครับ ซึ่งทำให้มีผลเรื่องของฟอร์มการเล่นในช่วงหลังด้วยนะโอเคประมาณนี้นะครับที่ผมสรุปมาเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เอามาฝากกันนะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็คือเรื่องของดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับ หน้าที่สำคัญของดาร์เรนเฟลเชอร์ในช่วงซีซั่นนี้ตกลงแล้วเนี่ยดาร์เรนเฟลเชอร์ มีความถนัดด้านใดนะครับแล้วก็หน้าที่ของเขาคืออะไรกันแน่ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีคำถามมากมายนะครับเกี่ยวกับหน้าที่ของดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับ แล้วก็ยิ่งราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็ไม่ทราบว่าดาร์เรนเฟลเชอร์ มีหน้าที่อะไรมันก็ยิ่งแต่เกิดคำถามกันเข้าไปใหญ่จากแฟนบอลว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยไอ้รูปแบบการตั้งผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่นะครับหน้าที่นี้ตำแหน่งนี้เอาไว้ช่วยสโมสรด้านใดนะครับ ซึ่งเรื่องของตำแหน่งนี้ของแมนยูเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับเพราะว่าเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายทีมงานนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายผู้จัดการทีมเนี่ยทำให้ดาร์เรนเฟลเชอร์ต้องเข้ามามีส่วนร่วม กับการเป็นโค้ชช่วยกับราล์ฟ รังนิกด้วยการไปของโอเล่การไปของคาลิกเคเลแมคคาน่าเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องก้าวขึ้นมามีบทบาทช่วยเหลือราล์ฟ รังนิกในสนามซ้อมแล้วก็ระหว่างเกม ซึ่งเราได้เห็นภาพการฝึกซ้อมได้เห็นถ่ายทอดสดดาร์เรนเฟลเชอร์จะนั่งอยู่ขวาหรือซ้ายของราล์ฟ รังนิกเป็นประจำนะครับให้คำแนะนำกันไป แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนในเรื่องของตำแหน่งของเขาคืออะไรนะครับ ตำแหน่งของเขาเนี่ยจะมีหน้าที่ดูภาพรวมเกี่ยวกับผู้เล่นเยาวชนที่มีโอกาส มุ่งหน้าสู่ทีมชุดใหญ่นะครับเส้นทางกำหนดเส้นทางดาวรุ่งหรือว่ากำหนดเส้นทางเยาวชนของทีมไม่ว่าจะชุดใดก็ตามของแมนยูนี่แหละ นะก็กำหนดเส้นทางกันไปนะครับว่า นักเตะคนนั้นมีดีพอที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ไหมนักเตะคนนี้ควรจะ มีการพัฒนาอะไรอย่างไรนะฮะนี่คือหน้าที่หลักๆของดาร์เรนเฟลเชอร์นะฮะอย่างเช่นในรายของอิลองกานะฮานิมาลเบสบรีที่โดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงของราล์ฟ รังนิกแล้วก็อย่างเช่นอิลองกาเนี่ยโดดเด่นทำได้ดีกับทีมชุดใหญ่ไปแล้วนะครับนะ ส่วนเรื่องของ เน้นเกี่ยวกับเยาวชนล้วนๆเนี่ยเขาจะทำงานใกล้ชิดกับนิคคอกครับซึ่งเป็น หัวหน้าหรือว่าผอ.ทางด้าน Academy ของแมนยูแล้วกันต้องใช้คำนี้นะฮะผอ. Academy ของแมนยูรวมทั้งวางโครงสร้างกลยุทธ์ระยะยาวสำหรับผู้เล่นที่จะเข้ามาพวกดาวรุ่งอะไรต่างๆนะครับที่จะนำเข้ามานะมีการแบบว่า เอามา test ฝีเท้าทดสอบฝีเท้าก็ดึงเข้ามาหรือว่าดาวรุ่งที่น่าสนใจจากลีกอื่นๆก็ดึงเข้ามาดาร์เรนเฟลเชอร์ก็จะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ จัดการเรื่องของความสมดุลนะทั้งนักเตะเข้ามาแล้วก็นักเตะออกไป เกี่ยวกับนักเตะเยาวชนนะของแมนยูนะดาร์เรนเฟลเชอร์จะมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนักเตะเข้ามาก็จะมีการวิเคราะห์กันไปนะครับดาร์เรนเฟลเชอร์ก็จะมีส่วนด้วยอย่างมากนะครับในการพัฒนาหรือว่าในการมองหาดาวรุ่งที่มีศักยภาพเข้ามาร่วมทีมนะครับส่วนนักเตะออกไปเนี่ยนะครับหรือว่าเรื่องของการปล่อยยืมตัวแล้วกันนะครับต้องอย่างนี้นะฮะ ดาร์เรนเฟลเชอร์เขาก็จะมีส่วนร่วมกับราล์ฟ รังนิกด้วยก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า พอปล่อยนักเตะออกไปเนี่ยนักเตะรายดังกล่าวเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์ได้รับประสบการณ์จากสโมสรที่ปล่อยยืมตัวนะไม่ใช่แบบว่าปล่อยไปแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับดาร์เรนเฟลเชอร์เขาก็ต้องดูแล้วก็ส่องกล้องดูเรื่องของสัญญาที่ยื่นเข้ามาว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ซึ่งณปัจจุบันเราก็มีดาวรุ่งที่มีการปล่อยยืมตัวหลายรายแล้วก็ผลงานดีอย่างเช่น เจมส์การ์เนอร์อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะที่ฟอร์มการเล่นกำลังดีเลยอีธานเกาเบตอย่างนี้นะครับอีธานแรดนะฮะก็เยอะแยะมากมายนะที่ผมไม่ได้กล่าวถึงด้วยนะครับที่มีการปล่อยยืมไปแล้วก็ผลงานโดดเด่นนะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนี่คือหน้าที่ของดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับที่เอามาสรุปเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับนะจะได้หายคาใจกันนะครับ ส่วนบทสัมภาษณ์ของราฟาเอล วารานกันหน่อยนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าพอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันมีความแตกต่างจากลีกสเปนอย่างชัดเจนนะครับ แตกต่างอย่างไรครับก็คือเรื่องของความเข้มข้นระหว่างเกมการแข่งขันนี่แหละ มันเป็นอะไรที่กดดันนะครับแล้วก็เล่นกันแข็งแกร่งมากต่อสู้กันโดยตลอดนะครับ มีการเล่นโต้กลับสวนกลับอย่างรวดเร็วนะฮะเกมรุกดุดันนะครับแล้วก็เขาเนี่ยมักจะมีการดวลกับคู่ต่อสู้มากขึ้นมากกว่า ในลีกสเปน ในลีกสเปนเนี่ยมันจะมีช่วงที่ผ่อนเกมบ้างนะครับครองเกมบ้างนะ เล่นเกมรับบ้างไม่ได้เร่งมากนะครับแต่ว่าในอังกฤษเนี่ยโอ้โหมันเร็วมากนะครับรุกรับนะฮะแย่งบอลปะทะกันหนักหน่วงนะครับนี่คือสิ่งที่ วารานบอกว่าโอ้โหมันแตกต่างมากๆนะครับแล้วก็ยอมรับเลยว่าอังกฤษเป็นลีกที่มีการแข่งขันที่สูงมากๆนะครับไม่มีเวลาพักหายใจอะพูดกันแบบง่ายๆนอกจากการแข่งขันแล้วครับการฝึกซ้อมก็ต้องหนักด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ขนาดระดับราฟาเอล วารานนะระดับท็อปของโลกเนี่ยนะครับแนวรับระดับท็อปของโลกเนี่ยยังพูดเลยว่าแบบหนักจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องราวของผู้จัดการทีมรายใหม่กันหน่อยนะครับเข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับทิ้งท้ายกันนะ แล้วก็โยงมาที่ผู้จัดการทีมรายใหม่ที่มีข่าวออกมาทุกวันอยู่แล้วนะครับ ตามรายงานล่าสุดจากดิแอตแลนติกนะครับมีการเปิดเผยว่าตอนนี้นะครับแมนยูก็ได้มีการเตรียมแต่งตั้งผู้จัดการทีมรายใหม่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเป้าหมายเนี่ยซึ่งทางดิแอตแลนติกเนี่ยเปิดเผยว่าน่าจะเป็นมาริซิโอ โปเชติโน ที่น่าจะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับ เหมือนกับว่าแมนยูเลือกแล้วว่าจะเป็นผู้จัดการทีมคนนี้นะครับทั้งที่มี choice เยอะแยะมากมายอย่างเช่นเทนฮากด้วย แต่ว่า เดียร์จะบอกว่าน่าจะเป็นพอร์ตมากกว่านะครับ ตอนนี้กระแสเนี่ยมันชนกันนะผมบอกได้เลยครับดีแอตแลนติกเป็นสื่อดังก็จริงนะฮะแต่ว่าสื่อดังอื่นๆก็เล่นข่าวไม่เหมือนกัน บางสื่อก็บอกว่าเทนฮากอยู่เหนือพอร์ตนะครับ บางสื่อก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสแค่2คนนี้ยังมีแบบตัวเลือกอื่นๆที่แมนยูอาจจะ ให้ความสนใจหรือว่า กำลังพิจารณาอยู่เหมือนกันก็มีเหมือนกันอย่าเพิ่งไปมองแค่2รายนี้นะครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จอห์นเมอร์เทอร์นะครับ Director of Football ของแมนยูเนี่ยออกมายืนยันล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ทางสโมสรแมนยูเนี่ยได้มีการเริ่มต้นกระบวนการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ ของแมนยูแล้วนะครับเวลาเนี่ยพวกเราเนี่ยกำลังดำเนินการตามขั้นตอนสำหรับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่ ของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยมีจุดหมายเพื่อให้เราเนี่ยกลับมา สู่ความท้าทายหรือว่ากลับมา มีโอกาสคว้าแชมป์ทั้งในอังกฤษแล้วก็ในยุโรปอีกครั้งนั่นเองนะครับ2ตัวเต็งก็อย่างที่บอกกันไปครับนะแต่ละข่าวเนี่ยมันก็2ตัวเต็งมี2คนนี้แหละก็คือพอสกับทางเอริกเทนฮากนะครับมันสรุปกันไม่ได้เลยนะครับว่าใครจะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูกันแน่นะครับ รอติดตามกันผมก็การันตีไม่ได้เพราะว่ากระแสแรงพอๆกันเลย2คนนี้ครับนะ อยู่ที่วันแหละนะครับวันไหน อยากเล่นข่าวคนนี้ก็กระแสคนนี้แรงกว่านะครับ ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับนะ แล้วก็เรื่องของเจ้าปริญญานะครับก็เป็นมิดฟิลด์ของทางลิสบอนนะครับซึ่งข่าวออกมาเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็มีการเล่นข่าวออกมาอยู่แล้วนะครับว่าแมนยูให้ความสนใจนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ list ไว้ว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่แมนยูเตรียมยื่นซื้อแล้วกันนะครับ ซึ่งเพิ่มเติมจากเรคคอร์ดสื่อโปรตุเกสเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยสนใจจริงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีการส่งแมวมองเนี่ย ไปส่องฟอร์มเจ้าปริญญาเนี่ยหรือว่าชัวเอาปริญญาเนี่ยถึง8ครั้งด้วยกันนะครับเพื่อให้มั่นใจว่านักเตะรายเนี่ย ย้ายเข้ามาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแล้วเนี่ยมันจะเป็นดีลที่คุ้มค่านะครับ จริงๆแล้วแมนยูเคยเตรียมยื่นไปแล้วนะครับในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่ว่าติดตรงที่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยของปริญญาเนี่ยอยู่ที่33ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ แมนยูไม่พร้อมจ่ายนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยว่ากันว่าปริญญาเนี่ยราคาลดลงมาเหลือเพียงแค่25ล้านปอนด์ครับทำให้เชื่อกันว่าแมนยูก็พร้อมที่จะพิจารณาซื้อนักเตะรายนี้อีกครั้งทันทีในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ว่า นักเตะรายนี้เป็นที่สนใจของสเปอร์แล้วก็วูฟแฮมตันนิวคาสเซิล รวมทั้ง Liverpool ด้วยที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับก็ติดตามมาดูนะ แต่เขายกให้แมนยูเป็นตัวเต็งเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีเรื่องของเรื่องราวการค้าการ ทำดีลกันระหว่างลิสบอนเนี่ยเป็นประจำนะฮะก็เคยแบบทำดีลมาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขายกให้แมนยูเป็นตัวเต็งเลยซื้อแต่ละคนก็ แมนยูให้กำไรงามนะครับแล้วก็ทำดีลมาก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกองหน้ากันหน่อยนะครับตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังน่าเชื่อถือเนี่ยมีการบอกว่า แมนยูเนี่ยจะเสริมกองหน้าอย่างแน่นอนนะครับซึ่งกองหน้าที่แมนยูให้ความสนใจเนี่ยก็เป็นถ้าเป็นไปได้นะจะเป็นกองหน้าที่เน้นใช้งานแบบระยะยาวอายุน้อยนะครับนะซึ่งมีใครบ้างก็เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับเคนอาจจะอายุ ใกล้ๆ30ละแต่ว่าก็ยังถือว่าใช้งานได้อีกอยู่ ราวๆสัก 2-3 ปีก็ว่ากันไปแล้วแต่นะอันนี้เราก็ไม่ทราบเรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่า2คนนี้คือเป้าหมายเบอร์ต้นๆ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้พวกตัวสดๆฟอร์มแรงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นในรายของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ แมนยูอยากจะลองไปเจรจาดูบ้างนะครับ ซึ่งดูแล้วทั้ง3รายเนี่ยยากหมดเลยแต่โอเค ก็ต้องลองดูแหละนะครับไม่ลองเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ถูกไหมครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ย ยังไม่ได้ยื่นเลยแต่ไปคิดแล้วว่าไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแบบนั้นนะครับต้องลองดูก่อนถ้ามันไม่ได้3คนนี้มันก็ยังมีกองหน้ารายอื่นที่ ผลงานเทพเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าแมนยูจะหาเจอหรือเปล่านะครับอย่างเช่น ในรายของโอซิมเฮนนะครับโอซิมเฮนก็เป็นกองหน้าที่แมนยูเคยให้ความสนใจมาก่อน โอซิมเฮนเนี่ยแมนยูเนี่ยมีข่าวตั้งแต่ตอนที่นักเตะคนนี้อยู่กับลีกฝรั่งเศสแล้วนะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยอยู่กับนาโปลีนะฮะซึ่งว่ากันว่าราคาค่าตัวเนี่ยสูงลิบเลยนะครับอยู่ที่100ล้านยูโรแต่ว่าการเล่นข่าวออกมาของโอซิมเฮนเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากโรมาโน่บอกว่า3กองหน้าที่เป็นเป้าหมายก็คือฮาแลนด์เคนแล้วก็เลวานแต่ว่าทางไลฟ์สปอร์ตเนี่ยบอกว่ามีโอซิมเฮนด้วยนะครับซึ่งโอซิมเฮนเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะซีซั่นนี้กดไปทั้งหมด11ประตูจากการลงสนาม22นัดทุกรายการนะครับนะ แล้วก็ที่ผ่านมาเจ้าตัวอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะก็คือมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักยาวเกือบ2เดือนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็กลับมา พร้อมใช้งานอีกครั้งนะครับแล้วก็ว่ากันว่าแมนยูเนี่ยจะเริ่มมีการติดต่อเบื้องต้นกับตัวแทนของทางนักเตะ ซึ่ง ก็เชื่อว่าถ้าเกิดคุยกันลงตัวแล้วก็ไปคุยต่อเรื่องของ เม็ดเงินค่าตัวกับนาโปลีเนี่ยนาโปลีก็น่าจะขอขั้นต่ำมาประมาณ100ล้านยูโรอย่างที่บอกกันไปนะครับ โอเคก็เป็นเรื่องยากนะครับในแต่ละคนเนี่ยนะฮะแมนยูซื้อใครก็ยากหมดแหละนะครับเรื่องของกองหน้าก็ถ้าใครคิดออกนะครับว่าแมนยูควรที่จะซื้อใครแล้วก็มีข่าวกับใครเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้จริงๆแมนยูมีข่าวแบบในแต่ละซีซั่นในแต่ละตลาดเนี่ยโอ้โหรวมๆกันแล้ว100กว่าคนมั้งครับที่มีข่าวนะจริงๆก็รอติดตามกันนะครับในเรื่องนี้นะเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ